ข้อ4ครับ ถ้า x เท่ากับ 2a บวก 4b บวก 5c บวก 6d บวก 7e ส่วน 7a บวก 11b บวก 13c บวก 17d บวก 19e และ y เท่ากับ 4a บวก 2b บวก c บวก 4d บวก 3e ส่วน 7a บวก 11b บวก 13c บวก 17d บวก 19e แล้ว 10x บวก 2y มีค่าตรงกับตัวเลือกใด a 2 b 3 c 4 d 5ข้อนี้นะครับสังเกตว่า x กับ y นะครับมันมีตัวส่วนเหมือนกันแล้ว ดังนั้นส่วนเนี่ยจะไม่เป็นปัญหากับเรานะครับ ดังนั้นถ้าเราอยากรู้ 10x บวก 2y เราก็หา 10x นะครับ 10 คูณกับ x ก็คือ 10 คูณกับ ทั้งก้อนนี้นะครับ ก็คือเอา 10 มาคูณที่เศษ ดังนั้น 10x ก็คือเอา 10 คูณที่เศษ 2y ก็คือเอา 2 คูณกับตัวเศษเหมือนกันครับ ดังนั้น 10x บวก 2y เท่ากับ ตัวเศษนะครับ เศษของ x คือ 10 คูณกับทั้งหมดนะครับ 2a บวก 4b บวก 5c บวก 6d บวก 7e บวกกับ 2y ครับ เอา 2 คูณกับตัวเศษของมัน 2 คูณด้วย 4a บวก 2b บวก c บวก 4d บวก 3e นะครับ ส่วนตัวส่วนก็คือส่วนมันเท่ากันแล้วดังนั้นเราบวกกันอย่างนี้ได้เลยนะครับ ตัวส่วนก็เป็น เท่าเดิมครับ 7a บวก 11b บวก 13 13c นะครับ ขออภัย บวก 17d บวก 19e ดังนั้นครับเราลองคูณกระจายแล้วรวมเศษส่วนข้างบนดูนะครับ 10 คูณกับ 2a ก็กลายเป็น 20a 10 คูณกับ 4b เป็น 40b 10 คูณกับ 5c เป็น 50c 60d แล้วก็ 70e นะครับ ตรงนี้ครับ2คูณกระจายเข้าไปเป็น2คูณ 4a เป็น 8a 2คูณ 2b เป็น 4b 2คูณ c เป็น 2c 2คูณ 4d เป็น 8d แล้วก็2คูณ 3e เป็น 6e นะครับ ตัวส่วนครับคือ 7a บวก 11b บวก 13c บวก 17d บวก 19e แล้วก็เอาเอกนามคล้ายกันมาบวกกันครับ 20a บวกกับ 8a เป็น 28a 40b บวกกับ 4b เป็น 44b 50c บวกกับ 2c เป็น 52c 60d บวกกับ 8d เป็น 68d แล้วก็ 70e บวก 6e เป็น 76e ส่วนก็เท่าเดิมอยู่นะครับ 7a บวก 11b บวก 13c บวก 17d บวก 19e จริงๆ ถ้าเราลองดูตัวเลือกนะครับ มันเป็น 2 3 4 5เนี่ยครับ ไม่มี a b c d เลย แสดงว่ามันน่าจะต้องตัดกันได้พอดีครับ ลองสังเกตสัมประสิทธิ์ดูนะครับ สัมประสิทธิ์หน้า A ตรงนี้เป็น ของเศษเป็น 4 เท่าของส่วน หน้า B ก็เช่นกัน หน้า C หน้า D และหน้า D ก็เช่นกัน ดังนั้น เราดึง 4 ออกมาได้นะครับ ก็คือถ้าเราเขียนมาครับก็คือจะเท่ากับ 4 คูณกับ ตัวเศษครับคือ 4 คูณกับ 7a บวก 11b บวก 13c บวก 17d บวก 19e ตัวส่วนก็เป็น 7a บวก 11b บวก 13c บวก 17d บวก 19e แล้วตัดกันไปครับตอบ 4 นั่นเองนะครับ ข้อนี้ ตอบข้อ 4 นะครับ คือ 4 ดังนั้นข้อนี้จริงๆ เราไม่ต้องไปกลัวมันครับ ถึงมันดูแล้วมีหลายตัวแปร a b c d e เต็มไปหมดเลย แล้วตัวเลือกนะครับมันมีแค่ 2 3 4 5 ไม่มี a b c d อยู่แล้วให้สันนิษฐานว่ามันต้องมีการตัดกันแน่นอน แล้วก็ลุยไปเลยครับ เอา 10 คูณ x เอา 2 คูณ y แล้วบวกกันได้เลย ตอบ 4 นะครับ
OAB บ้างนะเพราะสามเหลี่ยม OAB มันไม่ได้เท่ากันทุกประการ
อย่าลืมดูวิดีโอความรู้กันนะครับ
แต่ถ้าเรารู้ OBC